ไคเกนเกมพรีเซนต์ เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาอยู่กับผม Tonklacyber กายชลาเฟนเกมกับเกมที่มีชื่อว่า Simulacra นะฮะ ในวันนี้เราจะมาลุยกันนะฮะ แก้ไขตาบาปที่เคยทำไว้ตอนม.ต้นนะ ตอนนั้นผมประมาณม.3 นะฮะ แปลไม่ได้เรื่องเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ผมจะม.6 แล้ว มาดูซิว่า 2 ปีที่ไม่ได้อัดจะมีอะไรพัฒนากันบ้าง โอเค ยินดีต้อนรับกลับมานะอันนานะฮะ โทรศัพท์ใครก็ไม่รู้ รหัสอะไรนะลืม เอ้า เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย 1807ฮะ เข้ามาแล้วครับผม เช็คข้อความก่อนนะฮะ อุ้ย มา อันนี้อะไรเนี่ย วิดีโอ ให้ดูอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย โคตรเยอะเลย มาต่อเลย <laughs> สิ่งนั้น ถ้ามองที่ตาของฉัน จะเห็นว่ามันมองกลับมาด้วย เห็นมันไหม ฉันก็แค่อยากจะมีความสุขอ่ะจะเชื่อนะเชื่อนะฉันนะ ฉันไม่อยากเอาใครมาเพิ่ม จะเชื่อนะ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  โอ้ มันสายเกินไปแล้วสำหรับฉัน ถ้าเห็นนี่แล้ว อย่ามาหาฉัน อย่า อ้าว โอเค กู้คืนระบบนะฮะ โทรศัพท์น่าจะมีปัญหานะ ตกรุ่นละมั้ง มา กู้คืนไปเรื่อยๆนะครับ มา อ้าว มีคนทักมานะฮะ โอเค เป็นแชทนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบรับสายโทรศัพท์หน่อยได้โปรด อันนี้นะครับจำนี่ไง น่าจะแบบนี้ เอ้ย น่าจะแบบนี้ครับ เธอล้ำเส้นฉันอยู่นะ เธอบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวของฉัน ฉันยังไม่เห็นจะโกรธเลยแค่ผิดหวัง แต่ฉันรู้เธอดี คุยกับฉันเถอะ ฉันอธิบายทุกอย่างได้ เดี๋ยวให้เธอใจเย็นลงก่อนนะฮะ วันที่3 ฮัลโหล นานแล้วนะ รู้สึกไงบ้าง วันที่7นะฮะ ฉันกำลังจัดการทุกอย่างให้นะ โอเค ให้เวลาฉันสัก 2-3 วัน เดี๋ยวฉันจัดการทุกอย่างเอง อย่าเมินฉันตลอดสิอันนา วันที่9นะฮะ เลิกเป็นคนเจ้าอารมณ์ได้ไหม แบบนี้ก็ลำบากสำหรับฉันนะสิ ไม่ใช่แค่เธอคนเดียว ไอ้เรื่องแบบนี้มันก็ลงโทษฉันมันมากพอแล้วนะ ดังนั้นไม่อยากอย่ามาลงโทษฉันเพิ่มเลยนะฮะ เหมือนเป็นมีปัญหากันนะ วันที่10 ฟังฉันสัก1 นาทีได้ไหม ทุกอย่างจัดการหมดแล้ว ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเราต้องคุยกันแบบ2 ต่อ 2 ตอบฉันด้วย อันนี้ข้อความเสียงอันนะ
This silent treatment shit.
จะเงียบไปถึงไหนวะเนี่ย โอ้ย
Fuck it so much.
เกลียดมันชิบหายเลย เข้าใจละ
I get it. Fuck it.
ช่างแม่ง แต่เข้าใจ
But I get it. Get back to me when you're ready.
กลับมาด้วยถ้าพร้อม
I'm gonna give you a week.
เดี๋ยวจะให้เวลาสักสัปดาห์หนึ่งโอเค
Okay?
นะ
I'm gonna give you space.
เดี๋ยวให้พื้นที่สักหน่อยนะฮะ โอเค มา วันที่15นะผม พวกเขาบอกว่าเธอไม่ได้มาทำงานวันนี้ แล้วก็บล็อกสายฉันด้วยนะ ไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย คุณทักผิดคนแล้วครับ ในที่สุดอันนาก็ตอบสักที แล้วหมายความว่ายังไงมันผิดคน อันนาไม่อยู่ครับ พูดบ้าอะไรเนี่ย อันนี้คือทริคที่จะ อันนี้คือมุกที่จะเอาไว้หยุดฉันใช่ไหม เธอดีกว่านี้นะอันนา เธออาจจะจู้จี้จุกจิกใส่ฉันน่ะ ทั้งๆที่พวกเราต้องใช้เวลาให้ด้วยกันให้มากกว่านี้ มาคุยกันดีกว่า คือ เหมือนเธอทำโทรศัพท์หายนะครับ นี่ไม่ใช่อันนาจริงๆใช่ไหมเนี่ย แล้วนี่ใครเนี่ย เธอไม่ใช่แฟนคนใหม่ใช่ไหม เอาละ เธอไม่รู้ นายไม่รู้อะไรซะแล้วว่าพวกเรากำลังคบกันอยู่ ผมเข้าใจครับ ผมรู้อยู่แล้ว แล้วนี่ไม่รู้จักอันนาเหรอ แล้วทำไมถึงมีโทรศัพท์ของเธอล่ะ มันมาอยู่หน้าบ้านผม ทิ้งโทรศัพท์มาให้คนแปลกหน้าเนี่ยนะ ทำไมเธอถึงทำแบบนั้นน่ะ คือเหมือนว่าเธอตกอยู่ในอันตรายนะ ฮะ โอเคไหม เธอโอเคไหม คืออันนาทิ้งวิดีโอประหลาดๆไว้นะฮะ ส่งวิดีโอนั้นมา เดี๋ยวนี้ ใจเย็นครับ เป็นอย่างนี้นี่เอง มา ส่งเข้าไป เป็นไงบ้าง อันนี้มันเป็นเรื่องล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย มีแค่เสียงรบกวนแล้วก็คลื่น ถ้าทำอะไรใส่อันนาแล้วก็สาบานต่อหน้าพระเจ้า เอ้ย อะไร อ้าว คลิปหาย เขามีแต่คลิปหาย อันนี้คลิปหาย เหมือนมันลบตัวเองเลยอ่ะ นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย อ้าว ผมไม่รู้ อ่ะฮะ เก๊กซัมเมอร์ โอเค รับสาย
Hello?
ฮัลโหล
Who the hell is this?
แล้วนี่ใครวะเนี่ย ตอบหน่อยดิ
Answer me. Where did you get the phone?
ไปเอาโทรศัพท์มาจากที่ไหน
Is Anna with you right now?
อันนาอยู่ด้วยเปล่า
Are you ignoring me?
นายเหมือนใช่เหรอ
Damn it!
แม่งเอ้ย เอา พูดดีๆหน่อย เฮ้ย ทำไมไม่พูดอ่ะ ผมจะพูดแต่พูดไม่ได้ คือ ผมไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดอะไรนะ แต่ผมอ่านซับเอา ปิดโหมดเงียบซะ หรืออะไรก็ได้ โทรไปแล้วสายไม่ถึงเหรอ แย่แล้วมีบางอย่างเข้ามา เดี๋ยวลองใหม่แล้วกัน คราวหน้าตอบดีๆด้วย อ่ะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย มีคนทักมา อ่าฮะ อือฮึ อันนี้คือ Spark นะครับ เหมือนเป็น แอปหาคู่นะครับ โอเค มีคนชื่อเทเลอร์ทักมา ผมว่าผมต้องตอบเขาละ เธอชอบเที่ยววันที่9นะ เธอชอบเที่ยวใช่ไหม ฉันควรตั้งชื่อเธอว่า Wonder Woman นะผม Wonder ในที่นี้นะครับผม ที่เทเลอร์ ที่นายคนนี้มันเล่นนะ ก็คือ Wonder เนี่ย แปลได้หลายแบบนะ แปลหมายถึงการเดินทางนะผม เก็ตไหม น่าจะแบบนี้นะ เอานะ ไม่เอานะ ขำสักนิดหน่อยไม่ได้เหรอ นึกว่า ฉันคิดว่าเธอน่าจะไปช่วยโลกอยู่แน่เลย วันที่15นะ ถ้าฉันเรียกแมวของเธอมันจะเป็นการเรียกแมวไหม คือ ฉันมีแผน ที่จะไปเดทกับ <laughs> เจ้าแมวนะ เจ้านั่นน่ะ เอาละ ดังนั้นฉันก็ มีห้องให้สำหรับเธอนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาซื้ออะไร คือผมไม่ใช่อาณาครับ อ๋อ บทบาทสมมุติเหรอ ชอบนะ จริงๆครับ จริงๆ อันนาไม่ได้อยู่ใน อันนาไม่ได้ใช้โทรศัพท์ตอนนี้ อ๋อเหรอ เป็นเพื่อนกันเหรอ อย่าบอกนะว่าเป็นพ่อของอันนาน่ะ ใจเย็นครับ ผมไม่ใช่ใคร ผมไม่ใช่ แล้วทำไมถึงมีโทรศัพท์ล่ะ คือมันอยู่หน้าบ้านผมนะครับ มีคนแปลกหน้า คนแปลกหน้าที่เก็บโทรศัพท์ได้แล้วมาตอบข้อความในสปาร์กเนี่ย แบบนี้มันก็น่ากลัวสิ ที่จริงผมก็ไม่ได้อยากทำแบบนั้นหรอก อ่าฮะ เจ๋งดีนี่ ถ้าเอาโทรศัพท์ไปคืนเธอ นายจะเอาไปคืนใช่ไหม แน่นอน ถ้าฉันหาเธอเจอนะ หาผู้หญิงเป็น เป้าหมายหลักของแอปสปาร์กเนี่ย ใช่ไหมล่ะ คิดว่าต้องรับสายสักหน่อยแล้ว เดี๋ยว คือไงล่ะ ฉันเดาว่าฉันต้องรับสาย ถ้าเธอกลับมาเนี่ย ฉันนึกว่า มุก Wonder Woman เนี่ยคง ได้ตัวเธอไป 100% แล้วเนี่ย เห็นด้วยกับมุกนี้ไหม มุกนี้ใช้ได้นะ ให้เต็ม10เลย แน่นอน แน่นอนว่าเธอต้องเห็นด้วย เดี๋ยวจะให้เธอตัดสินแล้วกัน เอาละ บอกชื่อคนนี้ด้วยแล้วกันนะ ชื่อนั่นคือเทเลอร์เพอร์เรีย บอกเธอด้วยว่าฉันจะรอ คนหายแต่ยังมีอารมณ์เล่นมุกอีก แต่ก็ดีกว่าในคนชื่อเกรกนะ ไหนนี่คือเทเลอร์ ฮะ มีอะไรที่เราทำได้บ้าง ไม่ใช่ นี่ไง อันนี้คืออะไรเนี่ย เหมือนเป็น quest นะครับ อันนาอยู่หรือเปล่า ตลกดีนี่เทเลอร์ ขอบคุณนะคนแปลกหน้า โอเค เวลาผู้หญิงทำโทรศัพท์หายคงต้องใช้เวลามากกว่านี้ ทำไมอันนาไม่โทรหาโทรศัพท์ตัวเองอะได้เช็คข้อความบ้างเปล่า แน่นอน ผมเช็ค อ๋อ แน่นอนใช่ไหม เรามีอะไรบ้างอะ คนชื่อเกรกกำลังตามหาเธออยู่ เกรก ใครคือเกรก ดูจากทรงแล้วนะ <laughs> ดูจากทรง <laughs> น่าจะเป็นแฟนกันนะ เพราะว่า ถ้าเป็นสามีภรรยากันมันอันนี้เกิน ผมว่าเป็นแฟนนะ <gasps> เธอไม่เคยบอกเรื่องนี้เลย คงต้องมีเหตุผลมากกว่านี้ใช่ไหมโอ้รู้สึกเหมือนมีคู่แข่งซะแล้ว มีอะไรเพิ่มไหม กำลังจัดการอยู่ เอาละ โอเค เข้าใจละ คงต้องมีข้อมูลอะไรบางอย่างแน่ ตอนนี้ยังไม่มีอะไร โอเค เข้าสู่เลเวลต่อไป คงต้องขุดข้อมูลให้มากกว่านี้ อีเมลเธอเปิดหรือเปล่า โอ้ ในเจบเบอร์เธอเป็นยังไงบ้างนะ ได้ เดี๋ยวเช็คให้ นี่มันสนุปปี้ชัดๆเลย เอาละ เจ้าสนุปปี้ ทำหน้าที่ซะ ถ้านายเจออะไรน่าสนใจ ฉันจะอยากจะฟังพอดี เดี๋ยวมานะ นายคนนี้เหมือนจะ friendly นะ ไม่เหมือนนายเกล็กเลย <laughs> โอเค อุ้ย โทรมาอีกแล้ว ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล รู้นะว่าอยู่นั่นน่ะ รับสายแล้วทำไมไม่ตอบล่ะ เรื่องนี้มันเรื่องซีเรียสนะ พูดบางอย่างซิ เอ้า ผมพูดไม่ได้เนี่ย พูดคนดูเนี่ย ทำไมถึงไม่พูดอะไรเลยเนี่ย ใจเย็นๆครับผม ใจเย็นได้ไหม ผมได้ยินแค่เสียงรบกวน ที่ได้ยินพอเปิดซับ เอ้ย เราเสียเวลามากพอแล้วเนี่ย ไม่ว่านายจะเป็นใคร ฉันต้องการความช่วยเหลือ นี่มันแย่มากเลยอะ เธอไม่อยู่หน้าบ้านแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่ที่ทำงาน อันนามักจะเตือนเธอ อันนามักจะเตือนเสมอแหละ ถ้าเธอไม่เข้ามา ขนาดมาช้า5 นาทียังต้องมาเตือนเลย ก็นะ รู้สึกเหมือน มีปัญหาบนท้องถนนหรือเปล่า รถมีปัญหาหรือเปล่า เธอใช้รถ RIDR ไปทำงาน ถ้ามันพัง เธอก็คงต้องโทรแหละ เอาละ เวลาหมุนไปเรื่อยๆแล้ว มันเหมือนไม่ใช่เธอเลยอะ วิดีโอที่ ส่งมาให้ดูเนี่ย แน่ใจนะว่าเป็นอันนา แน่นอน แต่ว่าเหมือนเมคอัพมันพังนะฮะ เมคอัพเล็กอะ บ้าเอ้ย และเธอไม่ได้บอกใช่ไหมว่าเธออยู่ไหนเนี่ย หรือเกิดอะไรขึ้น เหมือนเธอกลัวนะฮะ อะไรวะเนี่ย ให้ตายสิ ถ้านายทำสร้างเรื่องนี้ขึ้นมา แม่งเอ้ย แล้วนายเป็นใครอะ โอเค ได้ละ โอเค ได้ ฉันชื่อเกรกซัมเมอร์เป็นแฟนของอานา เรามีเรื่องที่ไม่ลงรอยกันเท่าไหร่ และเธอก็ไม่คุยกับฉัน ใช่แล้ว ใช่ และ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่บอกที่อยู่ของเธอ ใช่ Jabber ไง เธออัปเดตมันตลอด ช่วยไปดูได้ไหม หาให้ได้ให้ว่าเธออยู่ที่ไหน มันถูกกฎหมาย ไอ้เรื่องแบบนั้นผมทำไม่ได้หรอก เฮ้ย บางอย่างอาจจะเกิดขึ้นกับเธอก็ได้ ก็แค่ไปดูสักหน่อย ฉันจะได้ตามตำแหน่งเธอได้ เพื่อให้ดูว่าทุกอย่างโอเค สิ่งที่ฉันต้องการก็แค่คุยกัน2 ต่อ 2กับเธอ โอเค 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 ฉันไม่สนเรื่องราวอะไรของนายหรอกนะ เดี๋ยวจัดการให้ นายยังอยู่ พูดอะไรตลอด เขาคุยกับคนที่ชื่อว่าเทเลอร์ในสปาร์กอะ คุยกับคนอื่นน่ะเหรอ What the duck โอเค อะไรวะเนี่ย ฉันไม่อยากจะรู้เลย เดี๋ยวจะจัดการเรื่องนี้ถ้าฉันเจอเธอนะ Jabber คือทางเลือกเดียวของเรา เอาละ ดูมันซะ แล้วดูว่าเธอโพสต์เกี่ยวกับเรื่องอะไร แล้วทำไมไม่เช็คเองล่ะครับ ก็เธอบล็อกฉันน่ะสิ ฉันเลยดูไม่ได้ ถ้าเจออะไรให้ฉันรู้ด้วยนะ เร็วๆด้วย คือเราต้องทำอะไร ล็อกอิน Jabber App นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปลุย Jabber นะ ผมคิดว่าสิ่งที่เราควรทำเนี่ยคือ เรียนรู้เกี่ยวกับคนที่หายตัวไปก่อนนะ คือไง โทรศัพท์ผมว่าเราโทรหาใครไม่ได้อยู่แล้ว ไม่มีอะไรนะ มีแม่ด้วย โทรศัพท์ไม่น่ามีอะไรนะ ดูแชทสิ นี่ใคร แอชลี่นะฮะ โอ้โห อันนี้คุยตั้งแต่ 28 ตุลานะ เดือน 2 เดือนก่อน เอ้ย เดือนที่แล้วสิ ผมจะไม่แปลนะครับ <laughs> เพราะผมรู้สึกว่ามันเยอะ โอเคครับผม ถ้าที่ผมจับใจความได้นะ เหมือนว่าสองคนนี้เป็นเพื่อนกันนะฮะ น่าจะสนิทกันมากนะ เมาส์ยาวเลยนะ อันนี้อะไรเนี่ย น่าจะแบบนี้นะ อ่ะฮะ มันต้องมีอะไรเกี่ยวกับโทรศัพท์ของเกรกนะครับ เหมือนแบบมีปัญหากันนะฮะ ไอ้ที่ผมซ่อมเมื่อกี้น่าจะเป็นเบาะแสสำคัญนะ โอเค มีอะไรก็อันนี้นะ ส่วนนี้คุยกับแม่นะครับ เหมือนจะมีปัญหากับแม่นะครับ คนนี้ คนที่ชื่ออนนา โอเค อันนี้อะไร
Sorry, I'm at work. Just want to drown everything out for a bit.
อือฮึ กำลังทำงานอยู่นะ
It's just every possible shitty thing that could happen
ทุกอย่างมัน เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันด้วย
happened at the same time, and it sucks.
แล้ว มันแย่มาก
I know you're worried.
รู้นะว่าเป็นห่วงแต่
Okay,
หนูโอ เค
I'll call you soon, I promise.
เดี๋ยวโทรหาทีหลังนะ สัญญา เหมือนอันนาจะเจอกับปัญหาชีวิตนะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกับแม่ เอ้า ตอนนี้เริ่มมีปัญหานะฮะ โอเค แล้วก็ไม่ได้คุยกับแม่อีกเลยนะฮะ ส่วนนี่เมิร์ฟคือใคร เหมือนในคนนี้นะครับ เวลาอันนาคุยด้วย มันรู้สึกว่าอันนาแบบ เหมือนเป็น stalker นะครับ เหมือนเป็นการ harass หรือการรังควานนะครับ นายคนนี้ นายเมิร์ฟเนี่ย ผมจะจับตาดูเขาไว้ โอเค มาต่อที่แกลเลอรี่กันนะครับ อันนี้อะไรบ้าง เป็นรูปของอันนาเฉยๆนะฮะ โอเคครับผม เราต้องซ่อมรูปภาพนะฮะ ซ่อมไงดี นี่ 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 โอเค อันนี้ไปยิมนะครับ แมวน่ารักดีเนาะ <laughs> ผมชอบแมว โทเบีย นี่น่าจะคุยกับแอชลี่นะครับ เป็นเพื่อนกัน มีไอติมด้วย เอาแว่นตาดำไปวางอะไรตรงถนนนะ <laughs> โอเคไหม อันนี้ทำอะไร เล่นกับเงานะฮะ เป็นเพื่อนสนิทกัน และให้ใครถ่ายรูป อันนี้อะไร เอ้ย ไม่ แป๊บนึงนะ มันต้องแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ถ่ายกับเพื่อนสนิทนะ แล้วใครเป็นคนถ่ายนะ อันนี้กินเยอะเกินนะ มีเฟรนช์ฟรายด้วย เอ้ย Happy Birthday น้องแมว เอ้ย มันต้องกู้ยังไงนะ แบบนี้ นะครับ Happy Birthday นะฮะ วันเกิดแมว ส่วนนี้น่าจะถ่ายกับเกรกนะ ถ่ายกันกับแฟน อันนี้ก็ไม่ได้สิ โอเค ประมาณนี้ <laughs> เป็นแล้ว เดี๋ยวนะ ถ้าไปยืนอยู่ตรงนั้นจะถ่ายกันยังไง โอ้ น่ากินนะ <laughs> มีกินชา มีกินอะไร อันนี้ใครเนี่ย อ๋อ นายกับแมว ถ่ายกับแฟนนะฮะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นรูปส่วนตัวนะฮะ เป็นล็อก เป็นล็อก เซฟแต่รูปที่ดีๆที่สุด น่าจะนะ โอเค ส่วนนี้คือวิดีโอ กดข้อมูลสิ ทำไมถึงไปโฟกัสตรงนั้นน่ะ ส่วนนี้อะไร อุ้ย ชิบหาย โอเค <laughs> ตลกตัวเอง ส่วนนี้ก็คือคลิป ส่วน chat audio
Sorry, I'm at work.
อันนี้คือเป็นบันทึกเสียงนะ โอเคทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ Simulacra ใน EP นี้ ผมจะอัดต่อนะ แต่ว่าผมจะตัด part ไว้เท่านี้นะครับ เพราะว่าผมไม่อยากเล่นเกมครึ่งชั่วโมงนะ มันไม่คุ้ม เล่น 20 นาทีดีกว่านะ เพราะว่าคลิปจะได้ไม่ยาวมาก แล้วก็ไม่น่าเบื่อเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ Simulacra ใน EP นี้ คลิปนี้คงต้องไว้เท่านี้แล้วกัน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ไม่ต้องกด sub ติดใจก็กดมาคำหนึ่งเนาะ คลิปนี้คงต้องจบไปเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ